สวัสดีเพื่อนๆสื่อมวลชนทั้งที่อยู่ในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคนะครับที่อยู่ทางสำนักงานภาค ของแบงก์ชาติทั้งสามแห่งนะครับทั้งเชียงใหม่ขอนแก่นและหาดใหญ่สงขลานะครับในวันนี้ผมและทางผู้อำนวยการอาวุโสวิเลขาจะมาชี้แจงในเรื่องของมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยระยะที่สามนะครับแต่ก่อนที่จะเข้าไปในรายละเอียดของมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยมาตรการที่สามเนี่ยผมขอเกริ่นนำเล็กน้อยนะครับว่าในช่วงที่ผ่านมานะครับทางธนาคารแห่งประเทศไทยได้ร่วมมือกับทางสถาบันการเงินไม่ว่าจะเป็นธนาคารพาณิชย์นะครับสถาบันเงินเฉพาะกิจนะครับแล้วก็ทางนันแบงก์ในการเข้าไปช่วยเหลือลูกหนี้ทั้งลูกหนี้ทางที่เป็นธุรกิจนะครับและลูกหนี้ทางรายย่อยนะครับตั้งแต่เกิดโควิดในช่วง ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งจากตัวเลขที่ผ่านมาเนี่ยเราก็พบว่ามียอดของการให้ความช่วยเหลือลูกหนี้เนี่ย ที่มารับการบริการทางการเงินเนี่ย เป็นจำนวน รวมทั้งหมด สามจุดเจ็ด ล้านล้านบาทนะครับในจำนวนนี้เนี่ยเป็นลูกหนี้รายย่อยอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาทหรือประมาณร้อยละห้าสิบนะครับในส่วนของร้อยละห้าสิบนี้เนี่ยก็เป็นสินเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็สินเชื่อบัตรเครดิตเป็นมูลค่าอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้านบาทนะครับและสินเชื่อที่อยู่อาศัยมูลค่าอยู่ที่ หกแสนล้านบาท รวมถึงสินเชื่อเช่าซื้อประมาณ สองแสนล้านบาทนะครับ แต่ในจำนวนที่เราเห็นนี้เนี่ยก็เป็นณ สามสิบเอ็ด มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับอย่างไรก็ดีเท่าที่สื่อมวลชนก็คงทราบนะครับว่าการเกิดโควิดในระลอกสามเนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นสถานการณ์ที่ยังมีความไม่แน่นอนสูงนะครับการระบาดในระลอกใหม่เนี่ยก็ส่งผลกระทบในวงกว้างและก็รุนแรงขึ้นนะครับโดยเฉพาะผลกระทบต่อธุรกิจในประเภทที่เกี่ยวกับการบริการการท่องเที่ยว แต่ที่สำคัญที่สุดนะครับความ กระทบเนี่ยอยู่ที่เรื่องของลูกหนี้รายย่อยนะครับที่ขาดรายได้ลูกหนี้ที่มีรายได้ประจำนะครับรายวันมีเรื่องของการเลิกงานในช่วงนี้นะครับเพราะฉะนั้นผลกระทบที่เกิดขึ้นก็ทำให้เกิดรายได้ที่หายไปหรือลดลงนะครับแล้วก็มีสัญญาณนะครับว่าลูกหนี้รายย่อยเนี่ยมีความยากลำบาก ในการชำระหนี้มากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งจากการประเมินแม้กระทั่งก่อน ในเรื่องของระลอกสามนะครับกุมภาถึงมีนาเนี่ยมียอดผู้ที่มาขอรับความช่วยเหลือในเรื่องของลูกหนี้รายย่อยเนี่ยถึง หนึ่งแสน รายนะครับ เป็นจำนวนเงินถึง สี่หมื่น ล้านบาทนะครับอันนี้ก็เป็นสัญญาณให้เห็นผลกระทบที่เกิดขึ้นกับลูกหนี้รายย่อยแม้กระทั่งก่อนเกิดระลอกสามนะครับนะคะเดียวกันตัวเลขที่เราเห็นอีกตัวหนึ่งก็คือการค้างชำระของลูกหนี้รายย่อยเนี่ยเกินหนึ่งวันนะครับตอนนี้อยู่ที่ร้อยละสิบของพอร์ตลูกหนี้รายย่อยนะครับ ด้วยสาเหตุนี้นะครับทางธนาคารแห่งประเทศไทยก็จึงมีการเร่งหารือกับผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับคือธนาคารพาณิชย์สถาบันการเงินนันแบงก์และก็ชมรมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการบริการทางการเงินกับลูกหนี้รายย่อยนะครับเพื่อจะหามาตรการ เร่งด่วนนะครับที่จะมาช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยนะครับโดยการออกมาตรการที่เราจะพูดถึงนี้นะก็เพื่อที่จะบรรเทานะครับความเดือดร้อนลูกหนี้ให้ตรงจุดนะครับเป็นการยกระดับมาตรฐานการ เดิมนะครับที่ได้ให้เกิดการตอบสนองต่อสถานการณ์ที่รุนแรงขึ้นนะครับซึ่งมาตรการที่จะพูดถึงนี้เนี่ยเรามุ่งเน้นนะครับที่จะลดภาระหนี้ในระยะยาวนะครับมีทางเลือกนะครับมีความยืดหยุ่น และก็มีวิธีปฏิบัติที่ชัดเจนขึ้นจากมาตรการที่ผ่านมานะฮะอันนี้เราก็หวังนะครับว่าที่จะช่วยลูกหนี้โดยเฉพาะรายย่อยนะครับที่ได้รับความเดือดร้อนได้อย่างเหมาะสมและทันการนะครับซึ่งครอบคลุมสินเชื่อรายย่อยสี่ประเภทหลักๆด้วยกันนะครับทั้งเรื่องของหนึ่งนะครับบัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับประเภทที่สองก็คือสินเชื่อจำนำทะเบียนรถและรถจักรยานยนต์นะครับ อันที่สามประเภทที่สามก็คือสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์ และรถจักรยานยนต์นะครับท้ายที่สุดในประเภทที่สี่คือสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยหรือสินเชื่อที่ มี ที่อยู่อาศัยเป็นหลักประกันนะครับนี่คือสี่ประเภทที่ถึงแม้ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีมาตรการแล้วนะครับแต่การดำเนินการในมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยระยะที่สามที่เดี๋ยวทางผู้อำนวยการอาวุโสวิเลขาจะได้ชี้แจงนะครับก็ คิดว่าจะตอบโจทย์ที่ตรงจุดมากขึ้นนะครับแล้วก็ตอบสนองในสถานการณ์ในช่วงโควิดระลอกที่สามได้ได้ดียิ่งขึ้นนะครับก็เลยจะขอ ถือโอกาสนี้ที่ให้ ผู้อำนวยการอาวุโสวิเลขาได้ชี้แจงในรายละเอียดของมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยระยะที่สามครับ เชิญครับ
ขอบคุณค่ะ ก่อนอื่นดิฉันคงขอเริ่มจากว่าทำไมเราต้องออกมาตรการนะคะอย่างที่ท่านรองผู้ว่าการได้เรียนไปแล้วว่าการระบาดโควิดครั้งนี้เนี่ยมีในวงกว้างแล้วก็มีความไม่แน่นอนนะคะลูกหนี้ที่อยู่ในมาตรการที่เมื่อกี้ได้เรียนไปว่า สำหรับรายย่อยเนี่ยมีประมาณ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านนะคะบาทก็อาจจะยังต้องมีความต้องการที่จะให้ความช่วยเหลือต่อนะคะตลอดจนถึงว่าลูกหนี้ราย ในอดีตที่ไม่เคยขอความช่วยเหลือครั้งนี้อาจจะต้องเข้ามาขอความช่วยเหลือนะคะรวมถึงสุดท้ายก็คือมาตรการที่ผ่านมาเนี่ยจะครบกำหนดวันที่สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ คราวนี้ประโยชน์ที่ลูกหนี้จะได้รับอะค่ะก็คือว่าครั้งนี้เนี่ยจะเพิ่ม วิธีการให้ความช่วยเหลือที่ตรงจุดด้วยตามผลกระทบที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็ลดภาระลูกหนี้ในระยะยาวตลอดจนมีทางเลือกที่ว่าถ้าลูกหนี้ไปไม่ไหวแล้วจะมีทางเลือกยังไงบ้างนะคะแล้วก็วิธีปฏิบัติเนี่ยก็จะชัดเจนแล้วก็เข้าถึงง่ายขึ้นนะคะคราวนี้อย่างที่ท่านรองผู้ว่าการได้เรียนไปตอนต้นว่าสินเชื่อที่ มาตรการครั้งนี้เนี่ยจะแบ่งเป็นสี่ประเภทนะคะก็คือสินเชื่อบัตรเครดิตสินเชื่อจำนำทะเบียนรถแล้วก็เช่าซื้อรถยนต์รถจักรยานยนต์แล้วก็สุดท้ายคือสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยนะคะ คุณสมบัติของลูกหนี้นะคะครั้งนี้เราก็ขอว่าต้องไม่เป็นลูกหนี้ที่ด้อยคุณภาพหรือว่าค้างชำระหนี้เกินกว่าเก้าสิบวันก่อนวันที่หนึ่งมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะอันนี้ก็จะเป็นมาตรการที่จุดตั้งต้นเหมือนเดิมนะคะแล้วก็วิธีการที่ลูกหนี้จะขอรับความช่วยเหลือเนี่ยครั้งนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่วันจันทร์ที่จะถึงนี้เลยนะคะก็คือวันที่สิบเจ็ดพฤษภาจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้าหกสี่นะคะ แล้วก็ วิธีการนะคะก็คือ ขอให้ลูกหนี้เนี่ยเตรียมข้อมูลหรือว่าติดต่อทางผู้ผู้ประกอบธุรกิจหรือว่าสถาบันการเงินหรือสถาบันการเงินเฉพาะกิจรวมถึงนอนแบงค์นะคะผ่านทางช่องทางต่างๆของผู้ประกอบธุรกิจนะคะ คราวนี้จะขอเรียน เรียนเกี่ยวกับในรายละเอียดเลยนะคะว่าในแต่ละประเภทของสินเชื่อเนี่ยได้มีมาตรการ การให้ความช่วยเหลืออย่างไรบ้างนะคะดิฉันขอเริ่มจาก สินเชื่อประเภทสินเชื่อส่วนบุคคลและบัตรเครดิตนะคะอันนี้เราพบว่าจากที่หนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยเราคิดว่ามาตรการที่ตรงจุดมากก็คือว่าการขยายระยะเวลาการชำระหนี้ออกไปให้ยาวขึ้นนะคะแล้วก็ลดค่างวดลงนะคะส่วน จำนวนที่จะขยายเนี่ยก็คือขึ้นอยู่กับ กำลังความสามารถของลูกหนี้นะคะแต่ถ้าในกรณีที่มีการขยายระยะเวลาเกินกว่าสี่สิบแปดงวดเนี่ยเราก็ ขอความร่วมมือจากสถาบันการเงินนะคะให้มีการทบทวนอัตราดอกเบี้ยที่เหมาะสมนะคะต่ำกว่าที่ธปท.กำหนดนะคะ อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าสำหรับสินเชื่อบัตรเครดิตกับสินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยก็จะมีมาตรการที่บอกว่าให้สามารถรวมภาระหนี้กับสินเชื่อบ้านที่มีหลักประกันเพื่อลดอัตราดอกเบี้ยลงมาถึง ในระดับที่ประมาณ เอ็ม อาร์ อาร์ นะคะก็จะช่วยบรรเทาภาระหนี้ให้กับลูกหนี้ได้นะคะ สินเชื่อประเภทที่สองนะคะก็คือสินเชื่อจำนำทะเบียนรถแล้วก็ จำนำทะเบียนรถจักรยานยนต์นะคะขอแยกเป็นสองกรณีนะคะสินเชื่อจำนำทะเบียนรถเนี่ยจะมีแนวทางอยู่ประมาณสามแนวทางก็คือประเด็นแรกก็คือลดค่างวดนะคะลดค่างวดก็จะบรรเทาภาระที่ลูกหนี้จะต้องจ่ายเป็นปกติลงนะคะประเด็นที่สองถ้าลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงนะคะอย่าง พื้นที่หรือว่าธุรกิจบางธุรกิจที่ได้รับผลกระทบรุนแรงเนี่ยก็จะมีแนวทางสองแนวทางก็คือการพักชำระค่างวดนะคะแล้วก็การคืนรถเพื่อ ให้ลูกหนี้เนี่ยมีภาระหนี้ที่ลดลงนะคะในกรณีการพักชำระค่างวดเนี่ยก็จะมี หลักการต่างๆให้ชัดเจนขึ้นนะคะส่วนการคืนรถเนี่ยก็ถ้าลูกหนี้ไม่สามารถจ่ายชำระหนี้ได้จริงๆก็จะมีการคืนรถที่ผู้ประกอบธุรกิจนะคะโดยจะมีการคำนวณส่วนต่างแล้วก็ผู้ประกอบธุรกิจก็จะช่วยบรรเทาภาระหนี้ให้กับลูกหนี้ตามสถานะแล้วก็ความสามารถในการชำระหนี้ให้กับลูกหนี้นะคะประเด็นที่สามของจำนำทะเบียนรถก็เช่นกันนะคะก็จะมีการรวมภาระหนี้จำนำทะเบียนรถกับภาระหนี้บ้านนะคะเพื่อเพื่อให้ลูกหนี้เนี่ยสามารถจ่ายดอกเบี้ยได้อัตราที่ลดต่ำลงนะคะส่วนจำนำทะเบียนรถยนต์เนื่องจากว่าจากที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นว่าวิธีการที่สามารถตอบโจทย์กับผู้บริโภคที่มีจำนำทะเบียนรถยนต์นะคะก็คือวิธีการลดค่างวดลงซึ่งจะทำให้เงินงวดในการที่ต้องชำระเนี่ยลดน้อยลงนะคะรวมถึงว่าวิธีการรวมภาระหนี้อย่างที่ดิฉันได้เรียนไปตอนต้นนะคะประเด็นที่สามก็คือสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์สาเหตุที่ต้องแยกออกมาจากจำนำทะเบียนรถเพราะว่าสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์นะคะจะเป็นสัญญาที่มีสัญญาในการกำกับดูแลโดยที่สคบนะคะได้ให้ความอนุเคราะห์ช่วยพิจารณาในเรื่องนี้ด้วยนะคะสินเชื่อจำนำไอ้สินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์เนี่ยค่ะก็จะมีทั้งหมดในสี่หมวดนะคะหมวดแรกก็อย่างที่ดิฉันเรียนไปตอนต้นก็คือการลดค่างวดหรือว่าการขยายระยะเวลาสำหรับลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบไม่รุนแรงมากนักนะคะสำหรับในกรณีที่ลูกหนี้ได้รับผลกระทบรุนแรงเนี่ยเรามีสองทางเลือกคือทางเลือกแรกก็คือในกรณีการพักชำระค่างวดก็จะมีการพิจารณาตามนโยบายของผู้ประกอบธุรกิจแต่ละแห่งนะคะว่าจะให้การให้ความช่วยเหลือในลักษณะอาจจะไม่ได้คิดดอกเบี้ยหรือว่าคิดดอกเบี้ยบนฐานค่างวดที่พักนะคะก็จะเป็นปริมาณที่ลดน้อยลงนะคะในกรณีต่อมานะคะก็คือการคืนรถนะคะก็จะมีลักษณะเดียวกันก็คือว่าถ้าลูกหนี้ไม่สามารถดำเนินการต่อไปได้หรือไม่สามารถชำระหนี้ได้ก็จะมีการมีการคืนรถกับผู้ประกอบธุรกิจนะคะแล้วก็ถ้ามีภาระหนี้เหลือทางผู้ให้บริการทางการเงินก็สามารถที่จะช่วยบริหารจัดการภาระหนี้ตามความเหมาะสมแล้วก็ตามกำลังความสามารถของลูกหนี้นะคะทั้งนี้เนี่ยเราก็จะมีพูดในทางปฏิบัติอีกนิดนึงว่าในการคำนวณดอกเบี้ยต่างๆเนี่ยก็จะต้องเป็นการคำนวณดอกเบี้ยที่ไม่สูงขึ้นกว่าเดิมนะคะประเด็นที่สามของเช่าซื้อรถก็เช่นกันนะคะว่าเราเปิดช่องทางของการรวมภาระหนี้เพราะว่าการรวมภาระหนี้ต่างๆมาอยู่ที่สินเชื่อบ้านที่มีหลักประกันก็จะทำให้ลูกหนี้เนี่ยมีอัตราดอกเบี้ยที่ลดลงนะคะที่เราขอไว้ก็คือประมาณ เอ็ม อาร์ อาร์ หรือประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะคะ อันที่สี่ก็คือว่าอันนี้ก็คือเป็นไปตามได้มีการหารือกับทางสคบด้วยนะคะแล้วก็เป็นไปตามกฎระเบียบของสคบด้วยว่าถ้าลูกหนี้รายใดที่ต้องการที่จะชำระค่าเช่าซื้อทั้งหมดในคราวเดียวก็ผู้ประกอบธุรกิจก็จะลดดอกเบี้ยที่ยังไม่ถึงกำหนดให้ไม่น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนเช่าซื้อรถจักรยานยนต์นะคะก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกันแต่ว่าก็จะไม่ได้มีเรื่องการพักชำระหรือว่าพักชำระค่างวดเพราะว่าจริงๆแล้วอย่างที่ดิฉันเรียนไปตอนต้นว่าที่ผ่านมาปีกว่าๆเนี่ยค่ะก็จะพบว่าวิธีการที่ตอบโจทย์ ผู้บริโภคที่จักรยานยนต์เนี่ยก็จะเป็นวิธีการลดค่างวดหรือขยายระยะเวลาจะเป็นวิธีที่ตรงจุดกับ ผู้บริโภคมากนะคะแล้วก็การคำนวณอัตราดอกเบี้ยก็จะต้องไม่สูงกว่าอัตราดอกเบี้ยเดิมนะคะ สินเชื่อประเภทสุดท้ายคือสินเชื่อบ้านนะคะหรือว่าสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยกรณีนี้เราพบว่า ครั้งนี้จะเป็นการเพิ่มวิธีการให้ความช่วยเหลือตรงตามจุดของผู้ให้ผู้บริโภคแต่ละรายนะคะแต่ละประเภทโดยจะมีตั้งแต่ว่ามีหลายวิธีมากขึ้นนะคะโดยจะมีตั้งแต่วิธีการลดค่างวดหรือว่าพักเงินต้นแล้วก็จ่ายดอกบางส่วนหรือว่าพักเงินต้นแล้วก็ผู้ประกอบธุรกิจก็จะพิจารณาลดดอกเบี้ยให้หรือในกรณีสุดท้ายถ้า ผู้ ลูกหนี้เกิดไม่มีกำลังความสามารถหรือจ่ายไม่ไหวก็อาจจะต้องพิจารณาเรื่องการพักค่างวดนะคะ เมื่อมีการดำเนินมาตรการต่างๆเหล่านั้นแล้วเนี่ยในกรณีบ้านเนี่ยเราก็มีการหารือว่าพอพ้นมาตรการต่างๆเนี่ยก็คงอาจจะต้องกำหนดให้ลูกหนี้เนี่ยทยอยชำระหนี้เป็นขั้นบันไดเพื่อให้สามารถฟื้นตัวได้เป็นระดับนะคะก็จะมีมาตรการนี้เพิ่มเติมด้วยนะคะ ทั้งนี้เราก็ได้มีการหารือกับผู้ให้บริการทางการเงิน หลายๆสถาบันการเงินหรือว่าสถาบันการเงินเฉพาะกิจรวมถึงผู้ประกอบธุรกิจนอนแบงก์นะคะในแต่ละแห่งก็จะมีมาตรการเสริมเพิ่มเติมอย่างประเภทว่าอาจจะมีช่องทางในการช่วยลูกหนี้ขาย จำหน่ายหลักประกันต่างๆนะคะเพื่อให้สามารถที่จะนำเงินต่างๆเนี่ยมาดำรงชีวิตได้นะคะแล้วก็ถ้าถ้าในกรณีที่ลูกหนี้ที่ยังคงมีศักยภาพนะคะทางธปท.ก็ ขอให้ลูกหนี้เนี่ยชำระหนี้ต่อเนื่องนะคะเพื่อที่จะได้ไม่เป็นภาระหนี้ในอนาคตนะคะ ในกรณีสุดท้ายนะคะก็จะมีนอกเหนือจากมาตรการต่างๆแล้วนะคะทางธปท.ก็ยังมีมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้นะคะซึ่งตอนนี้ค่ะเรามี หลายสินเชื่อที่จะช่วยเหลือลูกหนี้นะคะคือที่เรามีมาตั้งแต่วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์เนี่ยค่ะก็จะเป็นสินเชื่อบัตรเครดิตแล้วก็สินเชื่อส่วนบุคคลที่ไม่มีหลักประกันซึ่งตอนนี้ก็ได้ขยายระยะเวลาไปจนถึงวันที่สามสิบมิถุนายนสองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ โดยที่คุณสมบัติของลูกหนี้ก็ครอบคลุมหมดนะคะ ตั้งแต่ลูกหนี้ที่ยังไม่เป็น เอ็น พี แอล ตลอดจนลูกหนี้ที่เป็น เอ็น พี แอล แล้วก็มีมีคำพิพากษานะคะ ซึ่งเราก็ได้รับความร่วมมือกับสำนักงานศาลยุติธรรม แล้วก็กรมบังคับคดีนะคะ ส่วนครั้งนี้เนี่ยเราจะมีผู้ ผู้ให้บริการทางการเงินเพิ่มเติมด้วยนะคะ ก็คือบริษัทบริหารสินทรัพย์ ซึ่งจะเข้ามาร่วมกับเราด้วย เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด นี้นะคะ โดย โดยก็จะให้บริการสำหรับลูกค้าที่ได้มีเป็นลูกค้าของบริษัทบริหารสินทรัพย์นะคะ ก็คือจะมีเพิ่มขึ้นมาสี่รายนะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยในอนาคตก็จะมีมหกรรมไกล่เกลี่ยที่ดูว่าสินเชื่อประเภทไหนที่มีความจำเป็นแล้วก็จะเพิ่มการให้ความช่วยเหลือต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นช่องทางธปท.ก็ยังมีต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นมหกรรมไกล่เกลี่ยหรือว่าช่องทางถ้าเกิดลูกหนี้มีอุปสรรคในการประสานงานกับสถาบันการเงินก็สามารถติดต่อเข้ามาในช่องทางทางด่วนแก้หนี้ได้ด้วยอะค่ะ ขอบคุณมาก
ครับขอบคุณทางผู้อำนวยการอาวุโสวิเลขานะครับอย่างที่คุณวิเลขาพูดไปแล้วนะครับว่าในสินเชื่อทั้งสี่ประเภทเนี่ยเรามีการหารือกับทางธนาคารพาณิชย์สถาบันการเงินเฉพาะกิจแล้วก็นันแบงค์ได้ข้อสรุปที่คิดว่าจะเป็นทางเลือกนะครับเพิ่มเติมจากมาตรการที่ผ่านมาซึ่งมาตรการเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นมาตรการที่จะอยู่ในการพิจารณาระหว่างลูกหนี้กับเจ้าหนี้ว่าระดับความรุนแรงมากน้อยแค่ไหนนะครับอยากจะไฮไลท์ที่ทาง คุณวิเลขาได้ได้ได้พูดไปในทั้งสี่สินเชื่อนะครับว่ามีอะไรเสริมและเพิ่มเติมนะครับในประเภทแรกนะครับในเรื่องของบัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคลทางเรื่องที่เพิ่มเติมก็คือเราอยากจะเห็นการขยายเวลาของการชำระหนี้ให้มากขึ้นนะครับและจ่ายดอกเบี้ยให้ลดลงนะครับสำหรับผู้ที่มีผลกระทบรุนแรงแล้วก็คิดว่าจะต้องใช้มาตรการนี้นะครับนั่นคือบัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับส่วนสินเชื่อจำนำทะเบียนรถและรถจักรยานยนต์เนี่ยสิ่งที่เราอยากจะเห็นก็คือในเรื่องของการที่จะมีทางเลือกนะครับในการคืนรถนะครับแล้วก็ถ้ามีภาระหนี้คงเหลือเนี่ยก็จะให้ผู้บริการทางการเงินพิจารณาในความเหมาะสมนะครับว่าจะดูแลแล้วก็ให้สอดคล้องกับฐานะของลูกหนี้ยังไงนะครับรวมถึงมีทางเลือกในการพักชำระค่างวด สำหรับลูกหนี้ในกลุ่มนี้ด้วยนะครับ ส่วนประเภทที่สามนะครับคือสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์และจักรยานยนต์สิ่งที่จะ เห็นนะครับก็คือการคิดดอกเบี้ย ช่วงที่พัก บนค่างวดที่พักชำระหนี้เท่านั้นนะครับรวมถึงจะต้องควบคุมให้อัตราดอกเบี้ยบนอายุสัญญาเนี่ยจะต้องไม่สูงกว่าอัตราดอกเบี้ยเดิมนะครับรวมถึงมีเรื่องของการเลือกในการคืนรถ เช่นเดียวกันนะครับแต่ยังไงก็ตามเนี่ยถ้ามีภาระหนี้คงเหลือเนี่ยก็ให้ผู้บริการทางการเงินเนี่ยมีการช่วยลดภาระหนี้ให้ตามสอดคล้องกับฐานะของลูกหนี้นะครับส่วนประเภทที่สี่นะครับเรื่องของสินเชื่อบ้านนะครับก็จะมีการเพิ่มทางเลือกให้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพักเงินต้นแล้วก็จ่ายดอกเบี้ยในบางส่วนและที่สำคัญนะครับเมื่อลูกหนี้เนี่ยมีศักยภาพที่ชำระหนี้ได้ก็อยากจะให้ทยอยชำระคืนเป็นขั้นบันไดนะครับอันนี้ก็เป็นมาตรการเสริมที่เราคิดว่าเป็นทางเลือกและก็ตอบโจทย์กับลูกหนี้รายย่อยในสถานการณ์ โควิดระลอกสามนะครับที่ผมได้เรียนแล้วนะครับว่ามีสัญญาณว่าลูกหนี้กลุ่มนี้เนี่ยได้รับผลกระทบ ค่อนข้างจะรุนแรงนะครับจากการที่อาจจะ งดการว่างงานตกงานแล้วก็รายได้ประจำที่เขาเคยได้รายได้รายวันที่เขาเคยได้เนี่ยหดหายไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นการตอบโจทย์ กับสถานการณ์ที่ปัจจุบันยังยังไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะครับมีความไม่แน่นอนสูงนะครับก็เป็นการช่วยลดภาระหนี้ในระยะยาวให้กับลูกหนี้นะครับมีทางเลือกมีความยืดหยุ่น และสำคัญที่สุดนะครับให้ลูกหนี้เนี่ยได้รับ ความช่วยเหลือให้ตรงจุดแล้วก็ทันการนะครับ ยังไงก็ตามนะครับสำหรับลูกหนี้ที่เราเห็นว่ายังมีศักยภาพนะครับ เราก็ยังอยากจะสนับสนุนให้มีการทยอยชำระหนี้อย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่ามาตรการเช่นว่าพักชำระเงินต้นและดอกเบี้ยเนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่จะชะลอนะครับเพราะยังไงเนี่ยดอกเบี้ยก็จะเดินนะครับหลังจากที่ครบกำหนดเรื่องของการพักชำระหนี้นะครับเพราะฉะนั้น ก็อยากจะให้ในการลูกหนี้ที่มีศักยภาพเนี่ยก็ยัง ชำระหนี้อย่างต่อเนื่องไปนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการ ช่วยในเรื่องของการ ไม่ให้ก่อเกิดหนี้เพิ่มเติมในระยะยาวกับลูกหนี้กลุ่มนี้ด้วยนะครับยังไงก็ตามอันเรื่องนี้ก็ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับที่ทางทางไทยเนี่ยก็มีการหารือแล้วก็บอกว่ามาตรการเหล่านี้ต้องให้เกิดเป็นรูปธรรมนะครับแล้วก็เร่งรัดที่จะหาช่องทางให้ลูกหนี้เนี่ยเข้ามาแจ้งความประสงค์กับเจ้าหนี้นะครับในการขอความรับช่วยเหลือตามมาตรการระยะที่สามที่ทางเราได้ร่วมตกลงกันครับ ครับขอบคุณมากครับ
ขออนุญาตตอบทางผู้สื่อข่าวทางทางบ้านนะคะก็จะมีคำถามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เมื่อกี้ดิฉันได้เรียนไปเรื่องเกี่ยวกับการรวมภาระหนี้นะคะ ก็คือเมื่อกี้หลายๆหลายๆประเภทเนี่ยจะเสนอให้ลูกหนี้มีการถ้าเกิดลูกหนี้มีสินเชื่อบ้านแล้วก็ตัวหลักประกันมีวงเงินเหลืออยู่เนี่ยก็ให้เอาหนี้ที่ไม่มีหลักประกันมารวมภาระหนี้กับหนี้บ้านนะคะวิธีการคิดอัตราดอกเบี้ยก็คือหนี้สินเชื่อบ้านก็จะเป็นไปตามปกติของสินเชื่อบ้านก็คือจะอยู่ประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ส่วนที่เป็นตัวที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยค่ะก็จะได้รับอัตราดอกเบี้ยที่ เอ็ม อาร์ อาร์ ก็คือจะอยู่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ กว่าๆอันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับแต่ละสถาบันการเงินนะคะประเด็นแรกประเด็นที่สองก็มีการสอบถามเข้ามาเกี่ยวกับการให้ความช่วยเหลือของสถาบันการเงินหรือว่าสถาบันการเงินเฉพาะกิจ ต่างๆนะคะดิฉันขอเรียนว่าหนึ่งตอนนี้ทุกสถาบันการเงินก็พยายามเร่งให้ความช่วยเหลือและจริงๆประประเด็นแต่ละประเด็นเนี่ยก็คือลูกหนี้แต่ละกลุ่มอาจจะได้รับผลกระทบแตกต่างกันนะคะเรื่องประเด็นการคิดดอกเบี้ยอันนี้ก็คือสามารถที่จะเข้าไปคุยกับทางสถาบันการเงินเพราะว่าเวลาการกำหนดอัตราดอกเบี้ยหรือว่าความสามารถในการจ่ายดอกเบี้ยหรือว่าความสามารถในการจ่ายเงินต้นก็จะขึ้นอยู่กับปัญหาและอุปสรรคที่ลูกหนี้แต่ละรายเผชิญอยู่นะคะ ก็ แล้วก็ช่องทางที่จะเข้าไปติดต่อนะคะก็สามารถเข้าไปติดต่อได้ประเด็นแรกคือตอนนี้ทุกสถาบันการเงินจะมี แอปพลิเคชันเป็นผ่านทางโทรศัพท์มือถือนะคะก็สามารถเข้าไป แจ้งความจำนงผ่านทางแอปพลิเคชันสำหรับหลายๆสถาบันการเงินที่มี mobile application นะคะส่วนบางสถาบันการเงินก็มีระบบ call center ที่สามารถจะโทรโทรศัพท์ติดต่อได้นะคะส่วนสาขาตอนนี้อาจจะเพื่อ social distancing นะคะก็จะขอว่าถ้าเข้าทาง mobile application หรือว่าช่องทางของ call center จะเป็นช่องทางที่อำนวยความสะดวกกับ ผู้บริโภคหรือว่าลูกหนี้ได้มากที่สุดนะคะ
ซึ่งซึ่งในรายละเอียดของ call center หรือเบอร์โทรศัพท์ต่างๆเนี่ยเข้าใจว่าในเว็บไซต์ของธนาคารแห่งประเทศไทยก็ก็ได้มีรายละเอียดข้อมูลหมายเลขโทรศัพท์ต่างๆของสถาบันการเงินทุกแห่งอยู่นะครับอย่างไรก็ตามนะครับถ้าทางลูกหนี้เองเนี่ยมีคำถามมีประเด็นที่จะ ขอข้อมูลเพิ่มเติมทางทางธนาคารแห่งประเทศไทยก็มี call center นะครับเบอร์หนึ่งสองหนึ่งสามที่สามารถจะสอบถามรายละเอียดได้ในกรณีที่ติดต่อกับ call center ของธนาคารพาณิชย์แล้วอาจจะมีคำถามมีประเด็นที่อยากจะมา ชี้แจงรายละเอียดต่างๆเนี่ยทางเราก็ยินดีครับ
ค่ะ ขออนุญาตจากกรุงเทพธุรกิจถามว่า การรวมหนี้ต้องเป็นแบงก์เดียวกันใช่หรือไม่ สามารถรวมหนี้ข้ามแบงก์ได้หรือไม่
ขอบคุณในคำถามนะคะน้องอิงคือเฟสแรกอันนี้ค่ะยังถ้าเกิดสะดวกที่สุดก็คือการรวมหนี้ภายในแบงก์เดียวกันนะคะแต่ว่ามันก็จะมีบริษัทสถาบันการเงินที่มีบริษัทลูกที่เป็นพวก สินเชื่อที่ไม่มีหลักประกันอันนี้ในกลุ่มของสถาบันการเงินก็สามารถดำเนินการได้ค่ะแต่ว่าถ้าข้ามผู้ประกอบธุรกิจจริงๆอันนี้ยังยังเป็นประเด็นที่อยู่ในการพิจารณาอยู่ค่ะ
ส่วนการพักหนี้สำหรับ เอส เอ็ม อี ที่จะครบกำหนดเดือนมิถุนายนนี้ ตรงนี้ค่ะ เรามีการพิจารณาอย่างไรบ้าง
ครับอันนี้ยังอยู่ระหว่างการพิจารณานะครับแต่ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าเรื่องของการพักหนี้ให้กับลูกหนี้ เอส เอ็ม อี เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของปลายปลายเหตุการแก้ไขปัญหาที่ไม่ตรงจุดนะครับสิ่งที่ธนาคารแห่งประเทศไทยได้เน้นย้ำกับสถาบันการเงินตั้งแต่ปีที่แล้วก็คือว่าต้องมีการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ให้กับลูกหนี้ เอส เอ็ม อี นะครับเพราะว่านั่นคือการตอบโจทย์ทำไมเพราะการปรับปรุงโครงสร้างหนี้เนี่ยคือการที่จะเอากระแสเงิน รายรับของลูกหนี้เนี่ยมาดูให้สอดรับกับการชำระหนี้ของลูกหนี้ในระยะยาวนะครับการพักหนี้เนี่ยมันเป็นการชั่วคราวแล้วก็เหมือนกับถ้าเมื่อครบพักหนี้จบเนี่ยปัญหาก็ยังก่อให้เกิดได้นะครับแต่ไงก็ตามเนี่ยก็ก็เข้าใจนะครับมันมีลูกหนี้บางส่วนนะครับที่อาจจะยังไม่สามารถที่จะ พิสูจน์ในเรื่องของกระแสเงินสดในอนาคตได้เราก็มีการอนุโลมที่ผ่านมาที่จะให้พักหนี้ได้แต่ที่มีข้อมูลในปัจจุบันเนี่ยก็เป็นส่วนน้อยนะครับที่ที่ไม่สามารถที่จะทำเรื่องของการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็อยู่ในระหว่างการพิจารณาของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับว่าถ้าสิ้นสุดวันที่สามสิบมิถุนาแล้วเนี่ยเราจะดำเนินการยังไงในในกลุ่มนี้แต่ยัง ที่อยากจะเน้นย้ำนะครับว่า คำตอบที่ที่อยากจะเห็นจากสถาบันการเงินที่จะช่วยเหลือลูกหนี้ก็คือการที่จะต้องมีการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ให้กับลูกหนี้อย่างมีคุณภาพครับ
ค่ะ อีกคำถามนะคะ เราเห็นแนวโน้มของ เอ็น พี แอล เป็นยังไง น่าห่วงหรือเปล่า จากผลกระทบของโควิดรอบนี้อะค่ะ
ครับ เรื่องของ เอ็น พี แอล เนี่ยก็ก็คงจะมีแนวโน้มที่ที่เพิ่มขึ้นบ้างนะครับแต่เราเราเชื่อมั่นนะครับว่าในการดูแลลูกหนี้ในเชิงรุกนะครับในการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ แล้วก็ถ้าเหตุการณ์ของโควิด สิบเก้า สามารถจะควบคุมได้และมีการเปิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยก็จะทำให้ลูกหนี้ที่ยังมีศักยภาพเนี่ยก็ผ่านพ้นวิกฤตไปได้เพราะฉะนั้นตัวเลข เอ็น พี แอล อาจจะเพิ่มขึ้นบ้างนะครับแต่ก็คงคิดว่าไม่ได้เป็น สิ่งที่เรากังวลใจณขณะนี้แต่ไงก็ตามก็มีการติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับในในในรูป แบบต่างๆครับ
ค่ะ จาก Bangkok Post นะคะ ถามว่าสินเชื่อสินเชื่อเช่าซื้อและจำนำทะเบียนรถ กรณีที่มีการคืนรถและมีภาระหนี้เหลือ แบงก์ชาติให้สถาบันการเงินยกเลิกหนี้หมายถึงแฮร์คัตใช่หรือไม่
เอออันนี้เราบอกว่าให้ผู้ประกอบธุรกิจแต่ละรายนะคะพิจารณาตามความสามารถของเอ่อของลูกหนี้นะคะอย่างเช่นว่าถ้าเกิดมีหนี้เหลืออยู่แล้วก็สิ่งสำคัญก็คืออาจจะเอ่อถ้าลูกหนี้เข้ามาเจรจาด้วยเนี่ยก็จะไม่มีการดำเนินคดีประเด็นแรกนะคะก็ประเด็นที่สองก็คือจะมีการหารือกันก็คือว่าอาจจะลดภาระหนี้ให้ลูกหนี้หรือว่าขยายระยะเวลาการชำระหนี้ให้กับลูกหนี้อะค่ะ
ก็ต้องต้องเรียนเสริมว่ามาตรการที่เราช่วยเหลือลูกหนี้ระยะที่สามเนี่ยเป็นเรื่องของ ทางเลือกต่างๆที่เราได้ตกลงร่วมกันกับเจ้าหนี้นะครับว่าถ้าระดับความรุนแรงหรือผลกระทบต่อลูกหนี้เนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับว่าการช่วยเหลือจะเป็นแบบรูปแบบไหนนะครับอันนี้ก็ต้องต้องเน้นย้ำนะครับแล้วก็ต้องดูสถานภาพของลูกหนี้เป็นตัวตั้งด้วยครับ
สินเชื่อเช่าซื้อและจำนำทะเบียนรถ กรณีคืนรถประเด็นหนี้ส่วนขาด รายละเอียดจะเป็นอย่างไรบ้างคะ
อันนี้ก็คือตามแต่ละผู้ประกอบธุรกิจอย่างที่เรียนเอ่อเรียนไปเบื้องต้นนะคะว่าผู้ผู้บริโภคเนี่ยได้รับผลกระทบที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผู้บริโภคที่ได้รับผลกระทบรุนแรงเนี่ยทางสถาบันการเงินทุกแห่งนะคะก็จะมีโครงการให้ตามความสามารถแล้วก็ตามปัญหาของลูกหนี้แต่ละกลุ่มนะคะอย่างที่เรียนไปตอนต้นว่าที่บอกว่าให้เป็นนโยบายของผู้ประกอบธุรกิจแต่ละแห่งก็คืออันแรกก็คือจะไม่มีการบังคับคดีอันที่สองถ้าภาระหนี้ที่คงเหลือตามระดับมากน้อยนะคะก็ต้องมีการ ดูปริมาณแล้วก็ดูว่าวิธีการที่จะช่วยได้ยังไงบ้างอาจจะเริ่มตั้งแต่การขยายระยะเวลาที่เหลือหรือว่าลดภาระหนี้ลงอะค่ะ
ขอบคุณค่ะ The Standard นะคะ ถามว่าสอบถามความคืบหน้ามาตรการรวมหนี้ ปัจจุบันมียอดสินเชื่อจำนวนลูกค้าที่ได้รับการอนุมัติอยู่ที่เท่าไหร่คะ
เท่าเท่าที่โดยเบื้องต้นจะมีประมาณ สี่พัน ล้านนะคะของการรวมหนี้นะคะแล้วก็มีรายนี้ประมาณสักสาม สามพันกว่าราย สองพัน กว่า สองถึงสามพัน นะคะ
การตีราคาคืนรถมีมาตรฐานอย่างไรคะ
เอ่อณปัจจุบันนะคะวิธีการตีราคาคืนรถเนี่ยยังเป็น ตามระเบียบหรือว่ากฎเกณฑ์ของผู้ประกอบการนะคะที่ใช้ราคาอาจจะเป็นราคาตาม บลูบุ๊กหรือตามตามเงื่อนไขในการขายนะคะอันนี้ก็ยังเป็นระเบียบของทางผู้ประกอบธุรกิจทางสถาบันการเงินอยู่อะค่ะ
ตอนนี้ไม่มีคำถามจากสื่อแล้วนะคะ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ